ทุกท่านครับตอนนี้ผึ้งกำลังยั้วเยี้ยอยู่ภายในมุ้งนะครับ ก็เขาจะตาม ผึ้งนางพญาเข้าไปในกล่องแล้วนะครับ นี่นี่ผมถ่ายให้ทุกท่านได้ดู เห็นไหมครับทุกท่าน ผึ้งงาน เริ่มตามผึ้งนางพญาเข้าไปในกล่องแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปจับ ผึ้งพวกนั้นมาใส่กล่องเองนะครับเดี๋ยวเขาลงมาเอง บางทีเราไปจับนะครับ หนึ่ง เราจะบาดเจ็บ นั่นก็คือ เผลอๆมือไป ถูก ไหล่ของผึ้งหรือผึ้งตั้งใจมาต่อยเราเลย นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาขั้นตอน โกยผึ้งงานมาใส่กล่องนะครับผึ้งงานจะลงมา หาผึ้งนางพญาเอง ครับเห็นไหมครับเริ่มแตกฝูงมาแล้ว โอ้เสียง เหมือนอยู่กลาง เสียงเหมือนอยู่กลาง ฝูงผึ้งยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็แง่ละสิครับเพราะว่าเราอยู่กลางฝูงผึ้ง <laughs> เริ่มมาแล้วครับเริ่ม จำนวนผึ้งงานเยอะเข้ามาทุกทีทุกขณะแล้ว พวกที่บินอยู่ข้างบนก็จะเริ่มบินเข้าไปในกล่อง นะครับ อีกหน่อยก็อัดรูช่องว่างหมดแล้ว สุดยอด ดูข้างล่างมีไหม ข้างล่างก็มีนะครับ รูนี้เราหมายมั่นปั้นมือที่จะให้เขาเข้าออกตรงนี้ เดี๋ยวพอผึ้งเข้าหมดเราก็จะปิดข้างบน ก็จะเข้าออกด้านนี้ด้านเดียวแล้วครับทีนี้ แต่ตอนนี้มี เข้าออกได้สองทางก็คือตรงนี้แล้วก็ ด้านบนนะครับ บรรยากาศภายในมุ้งกำลังคึกคืนเลยครับตอนนี้ โอ้ยัวเยียไปหมดครับ หลั่งไหลเข้ามาหานางพญา ด้านข้างก็มีนะครับนี่ครับเข้า ได้หลายช่องทาง ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ จับผึ้งอพยพ แล้วหลังจากนี้ก็จะติดตามผล ว่าผึ้งรังนี้จะอยู่กับเราหรือไม่อย่างไร นะครับ ก็ภาวนาให้เขาอยู่ในกล่องที่เราเตรียมไว้ให้แล้วกันนะครับก็ไม่อยากให้หนีไปไหนอยากให้อยู่ด้วยกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ให้ท่านที่สนใจเลี้ยงผึ้งโพรงไม่มากก็น้อย นะครับต้องบอกว่าคลิปแต่ละคลิปที่เราทำขึ้นเราไม่มี จุดประสงค์ใด ที่จะ มาสอนทุกท่านนะครับ คือทุกคลิป ที่เราทำขึ้นจุดประสงค์ที่เราทำ ช่องเลี้ยงผึ้งโพรงขึ้นเพื่อที่จะให้กูรูผู้รู้ เข้ามาดูคลิปแล้วมาคอมเมนต์บอก ต่อนะครับแชร์ประสบการณ์ให้เราได้รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำ ทำอย่างนี้มันถูกนะทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับเราก็จะได้รู้นะครับนี่ก็คือจุดประสงค์ที่เราทำ ช่องผึ้งโพรงขึ้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้นะครับกูรูผู้รู้หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วบอกต่อนะครับเป็นกรณีศึกษาให้หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็จะได้อ่านคอมเมนต์ไปด้วยว่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายสวัสดีครับ